สวัสดีครับอาร์ตครับธีรยุทธ์เอี่ยมสำอางครับตัวแทนจากภาคกลางขณะนี้ครับศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับคณะพละศึกษาภาควิชาสถานการณ์ชั้นปีที่สี่ครับ นิสัยนะครับนิสัยเป็นคนนิ่งๆนะครับนิ่งๆแต่แฝงไปด้วยความน่ารักความตลกสนุกสนานกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
เดี๋ยวลองดูก่อนเลยและหลายท่านอาจจะสงสัยว่า ถ้าทำแบบนี้มันเป็นเรื่องอัตโนมัติเลยที่มันต้องเกิดขึ้นกับทุกคนนะครับได้ยินเพลงนี้คนต้องทำแบบนี้ทุกครั้งลองดูฮะหากพวกเรากำลังสบายจึงปรบมือพัน ทำได้ครับสาธุใครที่ปรบเสียงดังก็ให้เข้ารอบนะฮะหากพวกเรากำลังสบายจึงปรบมือพัน สงสัยไหมฮะท่านทำไมร้องเพลงนี้ต้องปรบสองครั้ง ใครตอบได้ครับผมมีรางวัลพิเศษมอบให้ ทำไมต้องปรบสองครั้งครับคุณ อยากตบอะไรนะฮะ
อยากตบเฉยๆ
ขอบคุณซับไตอะไรนะครับ
อยากตบซื่อๆอยากตบเฉยๆ
อยากตบซื่อๆนะฮะตอบดีครับตอบไม่เดี๋ยวโดนตบนะฮะ ขอบคุณมาก
ฝากทุกคนไว้ด้วยครับวันนี้ผมไม่หล่อเอามากๆแต่ถ้ายากผมเยอะฮะเยอะฝากไว้ด้วยครับฝากกำลังใจถึงพี่น้องชาวไทยด้วยเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่อยากจะให้ได้ดูกันความสามารถมีแค่ไหนเดี๋ยวเจอกันในบ้านครับขอให้เป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับ